Hi สวัสดีครับ ผม OP WEERAPOL นะครับ วันนี้เรามาวาดรูปกันนะฮะ ซึ่งงานในวันนี้เป็นงานของเป็นงานวาดของคุณพลอยภาวิดีนะครับ เขาได้ส่งรูปมาให้ผมวาด จริงๆแล้วเขาส่งมา สอง รูปด้วยกันนะครับ รูปแรกเป็นรูปน้องอาน้องผู้ชายที่อยู่ในรูปตอนนี้ถ่ายคู่กันกับพี่สาวนะครับ แต่ว่าอันนั้นผมทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็ส่งเขาไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ส่วนอันนี้ก็เมื่อคืนทำทำไม่ทันนะครับ ก็เลยได้เอามาวาดวันนี้แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ เผื่อจะได้เอาลงให้คนดูในเพจได้ดูกันนะครับอ่ะซึ่งแอปที่ผมใช้วาดในวันนี้ก็เป็นแอป Procreate นะครับ ก็ใช้คู่กันกับ Apple Pencil แล้วก็ iPad ที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับ พูดไปพูดมาก็เสร็จแล้วนะครับผมอ่าไวอย่างกับโกหกนะฮะ ก็คือตัดมาให้เหลือนาทีหนึ่งจริงๆก็วาดเป็นชั่วโมงอยู่นะครับ และนี่ก็คือผลงานตอนเสร็จนะครับผมนี่ให้ดูเลยทั้งสองงานครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงฝากผลงานด้วยนะ สวัสดีครับ